สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะ วันนี้เห็นใน Facebook มีคน ชวนกันไปดู หนังเรื่องนึงที่ กำลังเข้าโรงในตอนนี้คือ จูราสสิค พาร์ค เห็นแล้วก็อยากดูนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปดูเลย มันเป็นหนังเกี่ยวกับไดโนเสาร์ งั้นวันนี้เรามาวาดไดโนเสาร์กันนะครับ เอาเป็นไดโนเสาร์ง่ายๆนะครับ เป็นลักษณะการ์ตูนที่เดี๋ยวเราจะไปวาดกันต่อได้ง่ายๆ เป็นไดโนเสาร์แบบสองเท้านะครับ แต่ไดโนเสาร์ตัวนี้จะไม่กินเนื้อนะครับ เพราะ เป็นตัวการ์ตูนใจดี ยิ้มด้วย ขีดเฉียงๆตรงมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะกระดกขึ้นไปตรงนี้นิดนึงเป็นหางนะครับ แล้วก็ เป็นเท้าไดโนเสาร์นะครับ ขึ้นมาตรงนี้จะโค้งนิดนึงนะครับ ลักษณะของเท้าไดโนเสาร์ เสร็จแล้วก็ พยายามวาดให้ตรงนี้ต่อเนื่องกันนะครับ ยาวออกมา เป็นท้อง แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งวาดสุด เดี๋ยวเราวาดแขนก่อน เผื่อแขนจะทะลุออกไปหน้าท้องนะครับ แต่คงไม่ถึง แขนไดโนเสาร์เอา3นิ้วก็พอนะครับ อีกข้างหนึ่ง แล้วก็เท้าไดโนเสาร์ด้านในนะครับ นี่ครับ เป็นไดโนเสาร์ที่ น่ารักใจดีนะครับ ถ้ายังไงก็ลองเอาไปฝึกวาดดูนะครับ ไม่ยากแน่นอนครับไดโนเสาร์ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วาดการ์ตูนกันเถอะ